สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาดูอุปกรณ์เสริม iPad Air 5 ในโทนสีขาวดำกันค่ะสำหรับอุปกรณ์เสริมแต่ละชิ้นเนี่ยปอยเคยทำรีวิวแยกเอาไว้หมดแล้วนะคะ แต่ว่าในคลิปนี้ปอยจะมารวบรวมให้ดูกันค่ะ มาเริ่มที่เคสก่อนเลยนะคะ อันนี้จะเป็นเคสคีย์บอร์ดค่ะ เป็น Magic Keyboard ของ GOOJODOQ นะคะ จะมี Gen 1 แล้วก็ Gen 2 ค่ะ ปอยสั่งมาทั้ง 2 แบบเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Gen 2 ค่ะ นี่ค่ะ เปิดมาจะเป็นลักษณะนี้นะคะ เวลาจะใช้ก็ติด iPad ลงไปแบบนี้ค่ะ ติดด้วยแม่เหล็กนะคะ นี่ค่ะ พอใส่เคสอันนี้แล้วก็ดูสวยดีเลยนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัว Gen 1 ค่ะสำหรับเคสอันนี้จะไม่มีแป้นพิมพ์ไทยนะคะ แต่ว่าอันนี้ปอยติดสติกเกอร์แป้นพิมพ์ไทยมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ติดแล้วก็ดูโอเคเลยนะคะสำหรับความแตกต่างระหว่าง Gen 1 กับ Gen 2 เนี่ย ตัว Gen 1 จะมีไฟที่แป้นพิมพ์นะคะ นี่ค่ะ แต่ส่วนตัวปอยจะชอบตัว Gen 2 มากกว่านิดนึงนะคะ เพราะปอยรู้สึกว่าวัสดุเนี่ยดูพรีเมียมดูหรูหรากว่าค่ะ จะลักษณะใกล้เคียงกับ Magic Keyboard ของ Apple มากกว่านะคะ แต่ถ้าใครชอบคีย์บอร์ดแบบมีไฟเนี่ยก็แนะนำเป็นตัว Gen 1 อันนี้ค่ะ แต่ในส่วนของการใช้งานเนี่ยใช้งานได้ดีทั้งคู่เลยนะคะ ทีนี้มาดูที่อย่างถัดมากันค่ะ อย่างถัดมาจะเป็นปากกานะคะ อันนี้จะเป็น Apple Pencil 2 ค่ะนี่ค่ะสำหรับเคสของ Apple Pencil ที่ปอยชอบจะเป็นเคส Elago อันนี้นะคะนี่ค่ะ อันนี้จะเป็นเคส Elago Monami นะคะ ดีไซน์จะเป็นรูปปากกาลูกลื่นค่ะ เป็นสีขาวดำน่ารักมากเลยนะคะนี่ค่ะ ใส่แล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ดูน่ารักเหมือนปากกาลูกลื่นจริงๆเลยค่ะเวลาเขียนก็จับถนัดมือดีนะคะ สำหรับเคสอันนี้พอใส่เคสเราก็ยังสามารถแปะชาร์จกับตัว iPad ได้ค่ะ นี่ค่ะ แปะชาร์จได้ปกติเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นเคสที่ดีไซน์น่ารักมากๆเลยค่ะ ปอยชอบมากเลยนะคะ แล้วก็อย่างถัดมามาดูที่หูฟังกันค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ที่ปอยชอบใช้จะเป็น AirPods 2 นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเคสกระต่ายสีขาวค่ะ เคสอันนี้ซิลิโคนคุณภาพดีนะคะ นุ่มเลยค่ะ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะคะ ราคาไม่ถึง100 บาทค่ะ นี่ค่ะ ใส่แล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ น่ารักมากเลยค่ะ สำหรับ AirPods 2 ตอนนี้เป็นหูฟังอันโปรดของปอยเลยนะคะ เสียงคุณภาพดีแล้วก็เชื่อมต่อง่ายค่ะ ตอนนี้ปอยใส่ออกกำลังกายด้วยนะคะ ใส่วิ่งก็โอเคเลยค่ะ ถัดมามาดูที่กระเป๋า iPad กันบ้างนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นกระเป๋ารูปกระต่ายสีขาวนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ เข้ากับตัวหูฟัง AirPods เลยนะคะ ทีนี้มาลองใส่ตัว iPad เข้าไปดูค่ะ นี่ค่ะ ปอยจะใส่เคสคีย์บอร์ดอันนี้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ ใส่เคสแล้วก็ยังสามารถใส่กระเป๋าได้นะคะ นี่ค่ะ ใส่ได้พอดีเลยนะคะ ใส่แล้วก็ดูน่ารักมากๆด้วยค่ะ ตัวกระเป๋าอันนี้นุ่มมากเลยนะคะ หรือว่าใครที่ชอบกระเป๋าแบบเรียบๆใช้เป็นแบบนี้ก็ดีค่ะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นกระเป๋าแบบมีหูหิ้วด้วยนะคะ แล้วก็มีเป็นสายสะพายมาให้ด้วยค่ะ เอาไว้สำหรับเกี่ยวกับด้านข้างแล้วก็สะพายนะคะ นี่ค่ะ กระเป๋าอันนี้ก็มีหลายช่องนะคะที่ด้านใน นี่ค่ะ สามารถใส่ iPad ได้สบายๆนะคะ แล้วก็มีช่องสำหรับใส่ของอื่นๆด้วยค่ะ ค่ะ จะใส่ปากกาหูฟังก็ได้นะคะ ใส่ของได้จุดีเลยค่ะ นี่ค่ะ ดีไซน์ก็เรียบๆสวยดีนะคะ อย่างต่อมาจะเป็นคีย์บอร์ดแล้วก็เมาส์ค่ะ อันนี้จะเป็นคีย์บอร์ด Logitech K480 นะคะ อันนี้ปอยใช้งานมานานแล้วค่ะ ก็ใช้งานได้ดีนะคะ แล้วก็ที่ด้านบนยังสามารถเสียบ iPad ไว้ได้ด้วยนะคะ เสียบเอาไว้แบบนี้ก็สะดวกดีค่ะ ทีนี้เดี๋ยวปอยจะทดลองพิมพ์ให้ดูนะคะค่ะ เวลาต้องการเปลี่ยนภาษาก็กด Ctrl แล้วก็ Space Bar นะคะ นี่ค่ะ ใช้งานได้ดีทั้งตัวคีย์บอร์ดแล้วก็เมาส์เลยนะคะ แต่สำหรับคนที่ชอบคีย์บอร์ดแบบ Mechanical นะคะ ไปแนะนำเป็นตัวนี้ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็น Royal Kludge RK61 นะคะ ตัวนี้ก็ขนาดเล็กกระทัดรัดดีค่ะ สัมผัสเวลาพิมพ์ก็ดีนะคะสำหรับคนที่ชอบคีย์บอร์ดแบบ Mechanical อยากจะเปลี่ยน keycap แล้วก็ custom ต่างๆเนี่ยแนะนำเป็นตัวนี้เลยค่ะ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะคะจะเป็นลำโพงบลูทูธค่ะ อันนี้จะเป็นลำโพง Divoom Espresso นะคะ ขนาดเล็กกระทัดรัดค่ะนี่ค่ะ ดีไซน์ก็น่ารักมากเลยนะคะ อันนี้มีหลายสีเลยค่ะ แต่ปอยเลือกมาเป็นสีขาวนะคะ นี่ค่ะ ตัวเล็กแต่ว่าเสียงดีนะคะ อันนี้ปอยก็ใช้งานมานานแล้วนะคะ ก็ใช้ได้ดีเสียงดีค่ะ ก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับอุปกรณ์เสริม iPad ในโทนสีขาวดำที่ปอยมีอยู่ค่ะ ปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ